ปัญหาข้อเข่ามักเป็นปัญหาใหญ่ที่ส่งผลต่อการใช้ชีวิต โดยเฉพาะในวัยหลังเกษียณนะคะ ในบางกรณีที่ข้อเข่าเสื่อมมาก แพทย์อาจพิจารณาการผ่าตัดเปลี่ยนข้อเข่าเทียม ที่ศูนย์ข้อสะโพกและข้อเข่า โรงพยาบาลกรุงเทพอินเตอร์เนชั่นแนล เราดูแลแบบ Total Joint Care ด้วยทีมศัลยแพทย์เฉพาะทาง ที่พร้อมให้การรักษาผ่าตัดเปลี่ยนข้อเข่าเทียม ร่วมกับการใช้digital template และข้อเทียมรุ่นใหม่ที่ออกแบบเฉพาะ เพื่อความเหมาะสมสำหรับผู้ป่วยแต่ละราย ไม่ต้องกังวลนะคะ เรามีการใช้เทคนิคระงับปวดแบบใหม่ Radio Frequency Ablation ซึ่งเป็นการจี้ด้วยคลื่นวิทยุความถี่สูง ที่เส้นประสาทรอบข้อเข่า ช่วยทำให้เจ็บน้อยและฟื้นตัวไว คืนการเคลื่อนไหวให้ชีวิตกลับมาฟิตอีกครั้ง ที่สำคัญผู้ป่วยสามารถเดินได้ภายใน 24 ชั่วโมงหลังการผ่าตัด และสามารถงอเข่าได้มากกว่า 90 องศาก่อนกลับบ้าน ภายใต้การดูแลจากนักกายภาพบำบัดอย่างใกล้ชิดค่ะ อย่าให้ชีวิตสะดุดเพราะปัญหาเรื่องข้อ ศูนย์ข้อสะโพกและข้อเข่าโรงพยาบาลกรุงเทพอินเตอร์เนชั่นแนล พร้อมให้การดูแลรักษาแบบ Total Joint Care คืนความฟิตให้ชีวิตอีกครั้ง